วงจรไฟฟ้ากระแสสลับ จัดทำโดย นางสาวรดารอดศรีนาคเลขที่เจ็ด นางสาวหนึ่งฤทัย ชาตรีเลขที่ยี่สิบ มัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่ง เสนอ คุณครูสมคเน ภิรมย์รักษ์ งานชิ้นนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาวิทยาศาสตร์ ฟิสิกส์ ว สี่ศูนย์สองศูนย์สี่ ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สำนักงานมัธยมศึกษาเขตสุราษฎร์ธานีเขตสาม โรงเรียนพุปีพิทยาคม เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านส่วนหนึ่งของวงจรไฟฟ้ากระแสสลับ การเข้าวงจรไฟฟ้ากระแสสลับแบบง่ายๆ สามารถเริ่มได้จากกรณีเบื้องต้นต่างๆ อันได้แก่ตัวต้านทาน ตัวเหนี่ยวนำ ตัวเก็บประจุต่อกับแหล่งกำเนิด แรงเคลื่อนไฟฟ้า กระแสสลับทีละตัวก่อน ในกรณีนี้ ตัวต้านทานถูกต่อเข้ากับแหล่งจ่ายไฟฟ้ากระแสสลับ แรงเคลื่อนที่ไฟฟ้าจากแหล่งจ่ายไฟฟ้ากระแสสลับจะเปลี่ยนแปลงตามเวลาและอยู่ในรูปคลื่นไซน์ดังสมการต่อไปนี้นะคะ เมื่อมีตัวต้านทานต่อกับแหล่งจ่ายก็เกิดศักย์ไฟฟ้าตกคร่อมตัวต้านทาน และสามารถคำนวณกระแสได้ตามกฎของโอห์ม กระแสที่ไหลผ่านตัวต้านทานคือ นั่นคือกระแสเปลี่ยนไปตามเวลาแบบไซน์เช่นเดียวกับศักย์ไฟฟ้า ภาพ A นะคะ ก็จะเป็นกราฟกระแสและความต่างศักย์คร่อมตัวต้านทาน ส่วนภาพ B ก็จะเป็นมุมเฟสระหว่างกระแสและความต่างศักย์ เนื่องจากกระแสและศักย์เปลี่ยนตามเวลา ดังนั้นจึงนิยมใช้รากที่สองของค่ายกกำลังสองเฉลี่ย เมื่อมีตัวเหนี่ยวนำต่อกับแหล่งจ่าย สามารถพิสูจน์หากระแสในวงจรได้ โดยเริ่มต้นจากกฎของเคอร์ชอฟได้ดังนี้ค่ะ สามารถเขียนกระแสเป็นฟังก์ชันของเวลาได้ดังนี้ พบว่ากระแสมีมุมเฟสตามศักย์อยู่ที่พายส่วนสอง กระแสสูงสุดสามารถหาได้จาก เมื่อเทียบกับกฎของโอห์มสามารถนิยามปริมาณ ได้เท่ากับ ภาพ A นะคะ ก็จะเป็นภาพกระแสและความต่างศักย์ที่คร่อมตัวเหนี่ยวนำ ส่วนภาพ B มุมเฟสระหว่างกระแสและความต่างศักย์ เมื่อมีตัวเก็บประจุต่อกับแหล่งจ่าย สามารถพิสูจน์หากระแสในวงจรได้ โดยเริ่มต้นจากกฎของเคอร์ชอฟฟ์ได้ดังนี้ค่ะ สามารถเขียนกระแสเป็นฟังก์ชันของเวลาได้ดังสมการต่อไปนี้ พบว่ากระแสมีมุมเฟสนำศักย์อยู่ที่พายส่วนสอง กระแสสูงสุดสามารถหาได้จาก เมื่อเทียบกับกฎของโอห์มสามารถนิยามปริมาณ Capacitive Reactance ได้เท่ากับ ภาพ A คือภาพกระแสและความต่างศักย์ที่คร่อมตัวเก็บประจุ ส่วนภาพ B มุมเฟสระหว่างกระแสและความต่างศักย์ ศักย์ไฟฟ้ารวมสามารถหาได้จากการรวมศักย์คร่อม R L และ C แต่ละตัวโดยใช้เฟสไดอะแกรม โดยที่นิยามปริมาณ Z เป็น impedance ของวงจร เมื่อเทียบได้กับ R ในวงจร ดี ซี และมุมเฟสกว้างระหว่างกระแสและศักย์ดังนี้
ไม่รู้จะทนได้นานเท่าไรอ้างว้างเดียวดายมานานนับปีต้องทนเหงาอยู่อย่างนี้อีกนานสักเท่าไร โลกนี้มีคนต้องกี่ล้านคนแต่ฉันคือคนที่ต้องเหงาใจหนึ่งในล้านมีบ้างไหมแค่เพียงใครสักคนที่มาเข้าใจ